ประเทศไทยอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่มากเลยนะ ถูกไหมฮะมันอยู่ในอันดับร้อยเป็นร้อยกว่าถูกไหมถ้าเป็นพื้นที่ของตัวประเทศพื้นที่ประเทศไทยอ่ะ แต่เชื่อไหมครับว่าสารเคมีกำจัดศัตรูพืช อยู่อันดับ5หรืออันดับ top five ของโลก แล้วนี่คือมาโดยตรงนะซึ่งยังไม่รวมที่มาโดยลักลอบนะครับ เป็นแบบนั้นทุกปี แล้วมันไปอยู่ไหน นี่ยังไม่รวมปุ๋ยอีกแล้วมันไปอยู่ไหน มันไปอยู่ไหนฮะมันอยู่ในดินครับ มันอยู่ในดินครับเราบอกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นดินที่มีอะไรฮะมีอุดมสมบูรณ์ที่สุดถูกไหมเราได้เรียนมาแบบนั้นตลอดเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ ดินเราดินแข็งทำไมมันแข็งล่ะเกษตรกรเนี่ยเคยคำนวณหรือเปล่า ว่าธาตุอาหารในดินเนี่ยมันเพียงพอหรือว่ามันเพียงพอหรือเปล่าแมลงมันมีหรือเปล่าโรคพืชมันมีหรือเปล่าวัชพืชมีหรือเปล่า แต่เรามีการใช้แบบเป็นกิจวัตรประจำวัน